ที่มาของคำภาวนาไตรสรณคมน์ ถ้าจะวิเคราะห์ถึงคำภาวนานี้แล้ว ไตรสรณคมน์มีความสำคัญมาตั้งแต่โบราณ คือในสมัยที่พระพุทธองค์ ทรงมีพระชนชีพอยู่ ได้มีพุทธานุภาพให้พระสาวกทำการบวชกุลบุตรได้ โดยการเปล่งวาจาระลึกถึงไตรสรณคมน์ แล้วก็เป็นภิกษุได้อย่างสมบูรณ์ หลวงพ่อเคยถามสมเด็จพุทธาจารย์เสงี่ยมวัดสุทัศน์ว่า ผู้ที่ภาวนาไตรสรณคมน์เป็นนิจศีล ก่อนตายระลึกถึงไตรสรณคมน์ แล้วจะไปสวรรค์ได้หรือไม่ สมเด็จตอบว่าได้แน่นอน พร้อมกับยกพระบาลีว่า เยเกจิ พุทธัง สรณังคตา เสนะเตคมิสสันติ อบายภูมิปหายะ มนุสสังเทหัง เทวกายัง ปริปูเรสะสันติ แปลว่า บุคคลบางจำพวก หรือบุคคลใด มาถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งแล้ว บุคคลเหล่านั้น ย่อมไม่ไปอบายภูมิทั้งสี่ มีนรกเป็นต้น เมื่อละร่างกายอันเป็นของมนุษย์นี้แล้ว จักไปเป็นหมู่แห่งเทพพยดาทั้งหลายดังนี้ ข้อความนี้อ้างอิงมาจากสมัยที่สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยพระอรหันต์หนุ่มห้าร้อยรูป ประทับอยู่ที่ป่ามหาวัน ใกล้กรุงกบิลพัส เทวดาทั้งหลายพากันมาดูและกราบนมัสการ พร้อมกับกล่าวคาถานี้ มีลูกศิษย์ที่นั่งสมาธิ และเห็นหลวงปู่ทวดท่านกล่าวว่า ไตรสรณคมน์เป็นรากแก้วของพระศาสนา พระพุทธเจ้าเมื่อครั้งยังเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เข้ามาบวชถือเป็นสมมุติสงฆ์ เมื่อแสวงหาสัจธรรม จนบรรลุมรรคผล ตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณ ซึ่งเรียกว่าพระธรรม พระองค์ได้พุทโธ คือผู้รู้ กลายเป็นพระพุทธเจ้า และเมื่อเทศโปรดปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้รู้ธรรมตามที่สอน ก็กลายเป็นพระอริยสงฆ์สืบต่อต่อกันมา ทำให้ศาสนาไม่สูญหายไปไหน พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระเถระองค์สำคัญในยุคปัจจุบัน ท่านกล่าวว่า สรณะทั้งสาม คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ มิได้เสื่อมสูญอันตรธานไปไหน ยังปรากฏแก่ผู้ปฏิบัติเข้าถึงอยู่เสมอ ผู้ใดมายึดถือเป็นที่พึ่งของตนแล้ว ผู้นั้นจะอยู่ในกลางป่าหรือเรือนว่างก็ตาม สรณะทั้งสามก็ปรากฏแก่เขาทุกเมื่อ จึงว่าเป็นที่พึ่งแก่บุคคลจริง เมื่อปฏิบัติตามสรณะทั้งสามจริงแล้ว จะคลาดแคล้วจากภัยทั้งหลาย อันก่อให้เกิดความร้อนอกร้อนใจได้แน่นอนทีเดียว ข้อความนี้ทรงแสดงไว้ในอุณหัสสวิชัยสูตร ที่พระพุทธองค์เทศโปรด สุปฏิตะเทพบุตร เมื่อถึงการที่จะต้องจุติจากสวรรค์ เพราะหมดบุญ ทรงรู้ด้วยพระญาณว่า เทพบุตรองค์นี้ทำแต่ความชั่ว แต่ก่อนมรณะมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเพียงชั่วขณะ ทำให้ไปเกิดเป็นเทวดา แต่เมื่อได้ดีแล้วก็ลืมความดี ตั้งหน้าทำแต่สิ่งที่ไร้สาระ ถ้าสิ้นจากชาตินี้ไปแล้ว เธอจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกอีกหลายร้อยชาติ ถ้าเราเทศเรื่องธรรมจักร เธอจะรับไม่ได้ต้องเทศเรื่องนี้ เมื่อสุปฏิตะเทพบุตรฟังเทศแล้ว ก็สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ปิดอบายภูมิได้แน่นอน ซึ่งพระสูตรนี้ หรืออุณหัสสวิชัยสูตร แปลเป็นไทยว่า พระธรรมเป็นของยิ่งในโลกทั้งสาม สามารถชนะซึ่งความร้อนอกร้อนใจ อันเกิดแต่ภัยต่างๆ จะเว้นจากอันตรายทั้งหลายได้แก่ อาชญาของพระราชา เสือสาง นาค ยาพิษ ภูตผีปีศาจ หากว่ายังไม่ถึงการที่จักตายแล้ว ก็จะพ้นไปได้ด้วยอำนาจแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ที่ตนน้อมเอาเป็นสรณะที่พึ่งที่นับถือนั้น จึงนิยมเอาพระสูตรนี้มาสวดในงานต่ออายุ จนกระทั่งปัจจุบันนี้ ผู้เขียนเคยนั่งปฏิบัติพบกับหลวงปู่ทวด และได้เรียนถามถึงความสำคัญของการภาวนาไตรสรณคมน์ ท่านกล่าวว่า พลังงานมีอยู่ทั่วไป ไม่ว่าพลังงานความร้อน แสง เสียง แต่นักวิทยาศาสตร์ลืมไปอย่างหนึ่ง คือพลังจิตของพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ซึ่งมีอยู่ทั่วไปในอากาศ เรียกง่ายๆคือบารมีของท่านนั่นเอง ผู้เขียนจึงเรียนถามท่านว่า เราจะดึงพลังงานเหล่านี้มาได้อย่างไร ท่านตอบว่า ให้ภาวนา พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ผู้เขียนได้เรียนถามต่อว่า ภาวนาแล้วมาได้หรือ ท่านตอบว่า ภาวนาเราใช้อะไรภาวนา ถ้าไม่ใช่จิต การนี้เราเอาพระเป็นที่พึ่ง เราพึ่งด้วยอะไร ถ้าไม่ใช่ด้วยจิต จิตที่กล่าวขึ้นด้วยความเลื่อมใส พลังงานหรือพลังจิตของพระ ย่อมเข้ามาได้แน่นอน เพราะเราได้เปิดประตูอัญเชิญด้วยตัวของเราเอง แล้วทำไมจะมาไม่ได้ หลวงปู่หลุยจันทสาโร วัดถ้ำผาปิ้งจังหวัดเลย ศิษย์สำคัญองค์หนึ่งของพระอาจารย์มั่น ได้เล่าให้ฟังว่า หลวงปู่บุญชินะวังโสบวชเป็นพระ มีทหารกองหนุนไปเห็นบึงแห่งหนึ่ง ลักษณะกว้างขวาง เป็นที่แรง ผีหวงห้าม ใครว่ายลงไปเป็นดิ้นตาย แต่เนื่องจากทหารมีความจำเป็นต้องการได้พื้นที่ในบริเวณนั้น จึงไปหาอาจารย์บุญ ท่านบอกว่าเอาได้ ให้พาลูกเมียมารับไตรสรณคม เป็นบุตรของพระพุทธเจ้า ผีทำไม่ได้ เกรงกลัวลูกกษัตริย์ ใครๆจะเบียดเบียนไม่ได้ เดี๋ยวถูกตัดศีรษะ เมื่อเขารับแล้วปรากฏว่าไม่เป็นอะไร แสดงให้เห็นถึงอานิสงส์ของการรับไตรสรณคม ว่ามีอานุภาพถึงเพียงนี้ แล้วถ้าภาวนาอยู่เสมอ จะได้อานิสงส์มากเพียงใด ปางน้อยสำเนียกรู้ เรียนคุณ ครั้งใหญ่ย่อมมหาทุนทรัพย์ไว้ เมื่อกลางแก่แสวงบุญทำชอบ ยามง่อมทำใดได้ แต่ล้วนอนิจจัง โคลงโลกนิต